สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูเป็นแนวทางนะคะ งานเงินความรักความสัมพันธ์ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่นะคะ ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้นะคะ เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆ สำหรับสีมงคลนะ สำหรับเสริมดวงในเรื่องต่างๆ เช่นเดียวกันนะคะ ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ใช้สีแดงเสริมดวงเรื่องในเรื่องของการงานใช้สีดำหรือสีม่วงนะคะ เสริมดวงเรื่องของการเงินโชคลาภต่างๆ ใช้สีส้ม หลีกเลี่ยงการใช้สีเหลืองสีขาวในวันนี้นะคะ เริ่มกันเลยที่คนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์เลขนำโชคของคุณนะคะ เลขหกกับเลขสาม เลขหกกับเลขสามนะคะเรื่องของการงานวันนี้ก็ไปได้เรื่อยๆนะ <laughs> อาจจะมีเรื่องของความล่าช้านิ่งๆอืดๆเอื่อยๆบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เราไม่ต้องไปรีบร้อนที่จะจัดการ ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันมาก ไม่ต้องไปคิดกับมันมาก แค่ทำในสิ่งที่เราควรจะทำประคับประคองไป อันไหนงานไหนมันจะช้า มันจะเอื่อยๆ จะมีปัญหาบ้าง ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันต่อๆไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายได้เองนะคะ เราแค่ประคองให้มันแบบเออเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นแค่นั้นเองนะคะ เรื่องของการเงินก็ใช้จ่ายสบายๆ หนักหน่อยก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการกินการอยู่นะคะ งานเลี้ยงปาร์ตี้สังสรรค์อาจจะมีแบบว่าเรื่องต้องใส่ซอง <laughs> คือมันเน้นหนักไปในทางนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันการพูดคุยในเรื่องการเงิน การติดต่อเรื่องเงินเงินทองทอง ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่น มีโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือ มีโอกาสที่ ได้รับความร่วมมือจากคนอื่นที่เราไปติดต่อประสานงานด้วยอะไรพวกเนี้ยถือว่าโอเคนะคะ ดี ความรักคนโสดอาจจะมีการพูดคุยบ้าง มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย แต่เราไม่โอเคเท่าไหร่ เราอาจจะรู้สึกว่าเออเราไม่อยากสนใจเรื่องนี้ โฟกัสในเรื่องของการทำงาน โฟกัสเรื่องอื่น คือปัญหาเรื่องอื่นในชีวิตเรา เรารู้สึกว่ามันมันต้องจัดการเรื่องอื่นก่อน ความรักยังไม่สนใจในวันนี้ คนที่มีแฟนความสัมพันธ์จะตึงเครียดหน่อยนะคะ มันก็ตึงๆกันหน่อย <laughs> คือมันเหมือนกับ อาจจะมีปัญหาบางอย่างระหว่างเรากับแฟนเรานะ รอการตัดสินใจ รอการช่วยกันแก้ปัญหา รอการพูดคุย รอการปรับความเข้าใจ วันนี้มันอาจจะไม่ใช่วันที่เหมาะสำหรับการที่จะต้องมาคุยเรื่องโน้นเรื่องนี้กันนะคะ อาจจะเป็นวันที่เหมาะสำหรับการที่พยายามที่จะปล่อยนะ ปล่อยวาง แล้วก็ให้ต่างฝ่ายต่างอยู่กับตัวเองนะคะ คิดพิจารณาหาวิธีแก้ปัญหาจะดีกว่านะคะ วันนี้ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกันให้มันมากเกินไป เดี๋ยว เดี๋ยวแบบว่าคำพูดคำจามันจะแรงนะคะ มัน มันยังไม่ใช่วันที่ดีเท่าไหร่เนาะ ประคองกันไปก่อนนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณ แปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่ง นะคะ เรื่องของการงาน วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ที่เหนื่อย <laughs> เหนื่อย ต้องทุ่มเท บางท่านต้องออกทำงานแบบที่มันต้องสมบุกสมบันหน่อยนะคะ ส่วนคนทำงานออฟฟิศกับปกติเนาะ ก็จะมีแบบว่าเออมีปัญหานู่นนี่นั่น คุณต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายามนะคะ สูงมากๆ แต่ว่าทุกอย่างก็สามารถจัดการได้นะคะ สติปัญญาความเฉลียวฉลาดความสามารถของคุณ คุณสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพียงแต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อย และอาจจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของคำพูดคำจาควบคุมอารมณ์นะ คือบางทีเราเราเรามั่นใจในตัวเอง เรารู้ว่าเราเก่ง เราก็คิดว่าเออคนอื่นก็ต้องเก่งเหมือนเรานะ บางทีคนอื่นเขาไม่เก่งเท่าเรานะคะ อาจจะต้องเอ่อมีความยืดหยุ่นเป็นบางจุดบางเรื่องนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี การเงินยังประคับประคองได้อยู่นะ ในเรื่องของรายรับรายจ่ายก็มีความสมดุลพอประมาณ หรือต่อให้คุณเดือดร้อน คุณก็สามารถที่จะหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหาได้นะ ด้วย ด้วยตัวคุณเองเลยนะแล้วก็มันเป็นเงินที่มาจากการทำงานทำเยอะได้เยอะ มันจะเป็นประมาณนั้นนะคะ โดยรวมไม่ได้มีปัญหา ความรัก เอ่อ คนโสด อาจจะกำลังพิจารณาใครคนใดคนหนึ่งอยู่ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าเรา แต่คุณเองคุณ คุณมีสเปคส่วนตัวคุณนะ คนเกิดวันจันทร์ ไม่ใช่ว่าใครมาคุยแล้วคุณจะชอบ ไม่ใช่ว่าแค่ฉันโสดแล้วฉันต้องชอบทุกคนที่มาคุย ไม่ใช่นะคะ ไม่ดีไม่คบนะคะ คบแล้วไม่ดีไม่คบ ไม่คุยด้วย <laughs> คุณค่อนข้างจริงจัง วันนี้มองว่าคุณโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่านะคะ ความรักของคุณมีแฟน มีคนคบ มีคนคุย ก็ยังหนทางข้างหน้า คือวันนี้มันก็นิ่งๆ เรียบๆ เรื่อยๆนะคะ เราทำงานเขาทำงาน ไม่ไปไหนมาไหน ไม่หวาน ไม่โรแมนติก ก็ประคับประคองอ่ะ มันเป็นวันของการประคับประคอง ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นนะ ต่างฝ่ายต่างก็อาจจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรกันเท่าไหร่ <laughs> ดูท่าทีกันอยู่นะคะ อีกนาน อีกนาน แต่ก็ยังไปได้ดีอยู่นะ คนเกิดวันอังคารค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ หนึ่งเจ็ดสี่สี่ การงานวันนี้สบายๆ จะอืดๆเอื่อยๆไปนิดนึง คุณรู้สึกเหมือนเหมือนกับว่า เอ่อ ตัวเองอาจจะไม่ค่อยได้กระตือรือร้น แต่ว่าคุณเน้นในเรื่องของการที่แบบว่า เออ ใช้จินตนาการ ใช้ความคิด เราอยากสบายๆ ชิลๆบ้างนะคะ มีอะไรทำก็ทำ ไม่มีก็ไม่ทำ มันจะอยู่ในสภาวะที่เอื่อยๆ สภาวะที่เราไม่ค่อยได้กระตือรือร้น แต่สบายใจดีนะคะ มันจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า บางทีงานน้อย ไม่ค่อยได้มีอะไรที่ต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ อยู่กับตัวเองก็ก็สบายใจดีนะไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับคนอื่นเท่าไหร่นะคะ วันนี้ในเรื่องงาน การเงินยังมั่นคงดีอยู่นะคะ มีใช้มีจ่ายสบายๆนะ อันวันนี้หลายๆท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องเกี่ยวกับงานปาร์ตี้ งานเลี้ยงงานสังสรรค์นะคะ เฉลิมฉลองบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งต้องใช้เงินใช้ทองนะคะ ก็ถือว่าแต่ยังถือว่ามีใช้มีจ่ายนะคะ สบายๆ ความรักคนโสด อืม น่าจะ เจอคนถูกใจเหมือนกันนะ บางท่านเจอคนถูกใจ บางท่านไม่สนใจใครทำงานอย่างเดียว คิดถึงแต่เรื่องงานเรื่องความมั่นคงของตัวเอง <laughs> นะคะ ส่วนคนที่เจอคนถูกใจเนี่ย เอ่อ ต้องบอกว่ามันอาจจะยังดูนิ่งๆ เรายังดูท่าทีเขาไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะคะ มันไม่ได้คืบหน้า แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่ที่อาจจะต้องดูกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาคุย ซึ่งอาจจะมาทางสายงานอะไรประมาณนี้ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้มารู้จักกัน ก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆด้วยก็ดีเหมือนกัน อย่าทำงานเยอะจนเกินไปนะ คนโสด คนมีแฟน ทำแต่งาน ความสัมพันธ์มันมั่นคงดีอยู่นะ นะ ยังมั่นคง ยังคิดถึงเรื่องของการมั่นหมาย การแต่งงานแต่งการ แต่ว่าทำแต่งานกันอะความสัมพันธ์คุณมันมันไม่ตื่นเต้น มันไม่หวือหวา ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคาดหวังว่า เออ แฟนคุณเขาคงมีเซอร์ไพรส์ มีของขวัญของฝาก มีโน่นมีนี่ ไม่ต้องหวัง คุณอยากได้อะไรคุณต้องทำเอง คุณอยากให้มันตื่นเต้น หวือหวานะคะ มีชีวิตชีวา คุณก็ต้องทำเองนะคะ เออ หรือถ้าสมมติจะบอกเขาตรงๆ มัน มันก็จะไม่เซอร์ไพรส์ เพราะฉะนั้นเรา เราต้องเป็นฝ่ายเสียสละทำเซอร์ไพรส์เขาเองนะคะ เพราะว่าแฟนคุณทำงานเยอะ แล้วเขาก็เป็นคนเฉยๆ ไม่ค่อยสนใจเรื่องนี้นะ แต่ว่ายังดีกันอยู่นะคะ ยังคบกันดีอยู่ อุ๊ย คนเปิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ เลขนำโชคของคุณ สองเก้าสาม สองเก้าสาม คนเกิดวันพุธในเรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีโอกาสดีๆ จังหวะดีๆนะคะ ที่จะขยับขยายงานนะคะ อาจจะมีคนมาแบบว่าเออมาชวนทำนู่นทำนี่นะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ซึ่งคุณก็กำลังพิจารณาอยู่ สิ่งที่คุณทำตอนนี้มันดีอยู่แล้วนะคะ แต่บางทีเราก็ต้องเอ่อเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ มองไปที่อนาคตที่ไกลออกไปด้วย โดยรวมวันนี้จะเด่นในเรื่องของความช่วยเหลือจากคนรอบข้างนะ ความที่แบบว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรติดต่อประสานงานอะไรคุยอะไรกับใครก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดูโอเคไพ่เป็นบวกมากกว่าลบนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเราอาจจะต้องแบบว่ามาพิจารณาข้อเสนอดีๆว่าเอ๊ะมันเหมาะหรือเปล่าสำหรับเรานะคะ ลังเลใจพอสมควร เรื่องของเอ่อการเงิน สบายๆ มีใช้มีจ่าย จะจ่ายเยอะหน่อยก็ด้วยเรื่องของการกินการอยู่นะคะ คุณจะมีแต่ของอร่อยอร่อยที่อยากจะกิน อยากจะใช้เงินจ่ายนะ แล้วตามใจตัวเองมากด้วย ความสุขของของคุณนะคะ คือการที่ได้ซื้อของกินอร่อยอร่อยที่ตัวเองชอบนะ วันนี้ก็คิดหาแบบว่าเออฉันจะไปกินร้านไหนดีอะไรยังไงพวกเนี้ยอยู่ทั้งวันแหละนะ ใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะ ตามใจตัวเองก็บ๊อบเพลาๆหน่อยเนาะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดแน่นอนอาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำคนโน้นคนนี้มาให้คุณรู้จัก อาจจะมีการเริ่มต้นพูดคุยนะคะ ก็มาทางสายงานนั่นแหละ หรือมาทางแบบว่าเออที่เราไปติดต่อประสานงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีไปประชุมอบรมอะไรพวกนี้ก็จะได้เจอคนถูกใจนะ อาจจะยังถูกใจมากๆ คือคือมันมันมันยังต้องรอดูกันไป ต้องคุยกันไปอีกเยอะพอสมควรนะ ตัวคุณเองคุณอาจจะ คิดว่ามันมันก็ยังไม่ใช่ซะทีเดียว แต่ว่ามันจะมีการเริ่มต้นพูดคุยกันมากขึ้นนะ ถือว่าก็เป็นการเริ่มต้นดีๆ มีโอกาสพัฒนาอยู่นะคะ เรื่องของคนที่มีแฟน มีคนคบ มีคนคุย มีอะไรต้องคุยกันเยอะขึ้น วันนี้คุณอาจจะมีเรื่องต้องพูดคุย ปรึกษาหารือคุยกันเรื่องอนาคตนะคะ คุยเรื่องเงิน เรื่อง เอ่อ <coughs> ซื้อบ้านซื้อรถคุยเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ ถือว่าได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะ ส่วนคนที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านะ เออ มีปากมีเสียงกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน วันนี้เหมาะมากสำหรับคุณสองคนนะคะ คุณกับแฟนที่จะมาปรับความเข้าใจกัน คือวันนี้ถ้าปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย จะได้คำตอบที่ชัดเจน คุณจะรู้ว่าเราต้องทำยังไง เขาต้องทำยังไง ถึงจะให้ความสัมพันธ์พัฒนาต่อไปได้ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาเลขเดียวนะคะ คือเลขเก้าค่ะ เลขเก้า การงานวันนี้ถือว่าราบรื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ว่าคุณเองคุณอาจจะเป็นวันที่เออกังวลใจนู่นนี่นั่น ค่อนข้างคิดมากอ่อนไหวนะคะ อ่อนไหว คือมันเหมือนกับว่า คือคุณก็ทำดีแล้วล่ะ งานคุณน่ะ แต่ว่าใจเราเรารู้สึกเหมือนกับ เออ แล้วอนาคตมันจะเป็นยังไง มันจะไปต่อได้ไหม งานเราเนี่ยมันมั่นคงหรือยังอะไร คือจริงๆแล้วทุกอย่างมันดีอยู่ เราแค่ประคับประคองวันนี้ไปให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ เราไม่ต้องกังวลอนาคตมาก คือบางทีคุณคิดมากแล้วก็อ่อนไหวนะ ในขณะเดียวกันวันนี้ก็อาจจะ เอ่อ งานมันไม่ได้เยอะมากนะคะ แต่คุณต้องพิจารณาดีๆ บางทีเราอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนนู้นคนนี้ประมาณนี้มันอาจจะทำให้เหนื่อยมากขึ้นก็ ก็พิจารณาดูเนาะ คุณจะใจอ่อนน่ะ <laughs> มีคนมาขอให้ช่วยอะไร คุณก็จะช่วย จะทำช่วยเขาไปหมด อย่าให้งานเราบกพร่องนะคะ การเงินยังถือว่าดี เงินมาจากการทำงาน ทำเยอะได้เยอะ ในขณะเดียวกันค่าใช้จ่ายก็อาจจะมีนะในเรื่องที่เกี่ยวกับเออตำแหน่งเรา ในเรื่องที่แบบว่าเออต้องเอื้อเฟื้อคนอื่น คนใต้บังคับบัญชานะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการงานอะไรในเรื่องของสังคมประมาณนี้เนาะ ก็พิจารณาดูกันแล้วกันเนาะ แต่ไม่เดือดร้อนค่ะ ความรักค่อนข้างนิ่ง คนโสด อยู่กับตัวเอง อยู่กับงาน คุณสนใจเรื่องอื่น ไม่สนใจความรัก บางท่านวนเวียนคิดถึงคนเก่าแฟนเก่าขึ้นมาวันนี้เออเกิดเกิดอารมณ์แบบพออยู่คนเดียวแล้วแล้วฟุ้งซ่านเหงานะคิดถึงแฟนเก่า <laughs> แต่ว่าถ้าคนใหม่ๆไม่ต้องพูดถึงนะว่าคุณไม่สนใจคุณอยู่ในโลกส่วนตัว ส่วนคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยก็ความสัมพันธ์มันนิ่งๆเงียบๆนะคะเรียบๆเรื่อยๆไม่ไม่ไม่หวือหวาอยู่ใครอยู่มันเราก็รู้สึกว่าไม่อยากคุยกับแฟนนะเรามีเรื่องอื่นต้องคิดแฟนเราก็เช่นเดียวกันดังนั้นต้องพิจารณานะว่าวันอื่นๆที่ผ่านมาคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอ๊ะมันจืดชืดเกินไปไหมความสัมพันธ์มันต่างคนต่างอยู่เกินไปหรือเปล่ามันจะเตรียมลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนไหมอันนี้ต้องพิจารณาถ้าสมมติว่าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่เป็นลบเราก็ต้องปรับให้มันดีขึ้นนะคะ หวานมากขึ้น คนเกิดวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณ สี่ห้าหนึ่งแปด สี่ห้าหนึ่งแปด การงานวันนี้ค่อนข้างนิ่งนะคะไม่ค่อยไปไหนมาไหนแต่สามารถที่จะประคับประคองได้นะไม่ว่างานประจำงานประจำก็ยังมั่นคงทำแต่สิ่งเดิมๆแต่ก็ยังกอดตำแหน่งไว้ได้อยู่นะคะในส่วนของคนทำธุรกิจส่วนตัวคนค้าขายอย่างเงี้ยก็ยังนิ่งๆทรงๆนะก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรประคับประคองวันนี้ได้นะยังไม่ต้องไปรีบร้อนว่าเออจะต้องไปคิดทำอะไรใหม่จะเริ่มต้นนู่นนี่นั่นอย่าพึ่งนะคะใครคิดว่าจะขยับขยายงานทำธุรกิจอะไรแบบจะเพิ่มทุนนู่นนี่นั่นเก็บเงินสดไว้ก่อนเนาะเออวันนี้ยังไม่ต้องคิดอะไร การเงินนะคะอาจจะต้องวิ่งเต้นเยอะหน่อยเรื่องเงินเงินทองทองแต่ว่าคุณเองคุณมีศักยภาพในการที่จะตามเรื่องการวิ่งเรื่องเงินเรื่องทองอะไรพวกนี้นะหลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่คิดเท่าไหร่ต้องระวังนะมันก็จะมีอุปสรรคอยู่มันไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่เพียงแต่ว่าเราเองเราต้องใจเย็นๆนะคะเน้นที่ใจเย็นๆแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องเงินเงินทองทองไป ความรักอืมไม่สบายใจคนโสดก็รู้สึกเหมือนกับเออเหงา เศร้าสร้อยนะรู้สึกว่าพอมีคนเขาจะมาชอบเราจะมาจีบเราก็รู้สึกว่าเราไม่มั่นใจเดี๋ยวมาหลอกเราเดี๋ยวผิดหวังเหมือนเดิมซ้ำสองอะไรอย่างเงี้ยนะหรือบางทีพอแอบรักแอบชอบใครก็โอ๊ยฉันไม่กล้าที่จะบอกเขาหรอกนี่ก็ ทำได้แต่ว่าอยู่นิ่งๆแล้วก็คิดกังวลไปดังนั้นนะคะเราต้องมองในแง่ดีเนาะรักใครชอบใครก็กล้าที่จะบอกเขานะส่วนคนที่เขาเข้ามาจีบเรานะสำหรับบางท่านก็ทำใจว่างๆสบายๆนะเราไม่ต้องรีบร้อนว่ามาจีบแล้วต้องเป็นแฟนเราก็คุยเรียนรู้นิสัยใจคอกันไปเรื่อยๆอย่าไปคิดแบบล่วงหน้า หรือคิดล่วงหน้าก็ให้คิดในแง่บวกหน่อยนะ เออ มันเป็นวันอ่อนไหววันเหงาของเรา ส่วนคนที่แบบว่าเออไม่มีใครมาคุยด้วยสักที เราเองเราอาจจะต้องทำตัวให้มันมองโลกแง่ดีมากขึ้น สดชื่นมากขึ้นนะคะ อย่าอยู่อย่าจ่อมจมอยู่กับตัวเองจนเกินไปนะคะ เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆบ้างนะ ทำตัวให้สดชื่น สดใสมากขึ้น แล้วทุกอย่างก็คงจะเดี๋ยวก็มีคนเข้ามาเนาะ ในส่วนของคนที่มีแฟนมีคนคบมีคนคุยอาจจะมีปัญหาเรื่องความเหงา เอ่อ น้อยอกน้อยใจไม่ได้ดังใจ กังวลว่าจะคบกันต่อไปได้ไหม คือค่อนข้างที่จะคิดไปในแง่ลบ ไม่มั่นใจไปซะทุกเรื่อง บางท่านนะรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะอนาคตมันไม่แน่นอนนะมันมีปัญหาบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเรารักเราไหมไม่มั่นใจนะคะ เราอ่อนไหวเกินไปค่ะ คนเกิดวันศุกร์เราต้องพยายามที่จะมองทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ดี แล้วก็พยายามทำตัวให้สดชื่น สดใสนะมีชีวิตชีวาให้มาก อย่าทำตัวแบบเหงาหงอยเศร้าสร้อย แฟนเราเขาก็จะพลอยไม่มีชีวิตชีวาไปด้วยนะคะ บางท่านมีปัญหาในเรื่องของความหวาดระแวงนะก็ถ้ามันไม่ คือบางทีเรามโนไปเองก็เยอะด้วยนะ <laughs> เรามโนไปเองเยอะด้วย ไม่ต้องไปคิดมากค่ะ แค่ดูแลเรา ดูแลแฟนเรา ดูแลความรักในเป็นวันๆไปเลยเนี่ยแค่นั้นก็ดีแล้วนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ คนเกิดวันเสาร์เลขนำโชคของคุณนะคะ สองศูนย์สาม สองศูนย์สาม วันนี้เรื่องการงานคนเกิดวันเสาร์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องการงานของคุณจะชัดเจนมากขึ้นนะคะคำตอบที่คุณรอคอยมานาน ความชัดเจนเรื่องงาน สิ่งที่คุณทุ่มเทมาทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงในอดีต วันนี้คุณจะรู้ว่าออกหัวหรือออกก้อยนะคะ ถ้าคุณทำดีนะคะ ผลลัพธ์ออกมาดีแน่นอน คุณจะประสบความสำเร็จได้รับข่าวดี แต่ถ้าคุณทำไม่เต็มที่ คุณทำแล้วมันมีปัญหาบางอย่างที่คุณยังหมกเม็ดไว้ หรือไม่เคลียร์ ไม่ทำอะไรให้มันไม่เรียบร้อย วันนี้นะคะ เอ่อ คุณก็จะอาจจะต้องเอาเรื่องพวกนั้นอะมาเคลียร์มาจัดการใหม่นะคะ เพื่อที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมันเรียบร้อยมากขึ้น มันเหมือนกับว่าใครทำอะไรไว้วันนี้จะส่งผลแล้วทำดีย่อมได้ดีย่อมได้รับสิ่งดีๆผลดีกลับมา แต่ถ้าทำไม่ดีพอนะคะ เอ่อ คุณก็จะโดนตำหนิในเรื่องนั้นแหละ แล้วก็ต้องเอากลับมาแก้ไขนะคะ แต่โดยรวมแล้วแม่หมอมองว่ามันดีมากกว่าลบ เออ ดีมากกว่าเสียนะคะ ดังนั้นเตรียมรับข่าวดีได้เลยวันนี้ เรื่องของการเงิน ถือว่าใช้จ่ายสบายๆ ในวันนี้ก็มีใช้มีจ่าย ใช้จ่ายตามใจตัวเองไปนิดนึง ไม่ค่อยมีวินัยเท่าไหร่ ดังนั้นก็แนะนำคนเกิดวันเสาร์วางแผนการเงินดีๆ แล้วก็พยายามที่จะใช้เงินด้วยเหตุด้วยผลด้วยความจำเป็นนะคะ ไม่ใช้ตามใจตัวเองนะ ส่วนความรักดีค่ะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจนะ มีโอกาสที่แบบว่าเออ มีคนมาชอบ เราชอบใคร เราก็รู้สึกว่าวันนี้มีโอกาสดีๆ ได้พูดได้คุย เอ่อ มีความสุข แต่คุณเองคุณจะรู้สึกว่าเออฉันอยู่แบบนี้ดีแล้วนะ คุณไม่ได้คิด ต่อให้คุณรู้สึกว่าคุณชอบใครคนใดคนหนึ่ง คุณก็จะไม่ได้คิดว่าคุณจะต้องไปรีบร้อนไปพัฒนาความสัมพันธ์ไปทำโน่นทำนี่ คุณอยู่ของคุณแบบนี้ คุณรู้สึกว่าเออฉันสบายใจดีแล้ว มีคนคุยก็คุย ไม่มีคนคุยฉันก็มีความสุขของฉันนะ หาอะไรกินของฉันไปนะคะ เรื่อยๆ มีความสุข ส่วนคนมีแฟนก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อาจจะ เอ่อ เราอาจจะได้ใช้ชีวิตของเราแบบสบายๆนะ แฟนอาจจะไม่มีเวลาให้ หรือต่อให้คุณไม่ได้คุยกับแฟนคุณ คุณก็ไม่เดือดร้อน คุณมีความสุขด้วยตัวคุณเองนะ เออ ถ้าเขาอยากคุยกับเราก็ทักมาแล้วกัน เราพร้อมที่จะ เอ่อ อยู่ข้างๆเขาตรงนี้ แต่คุณก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับชีวิตเขา โดยรวมคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์วันเนี้ย มัน มัน มันพอดีแล้ว มีความสุข มีความสุขสบายใจนะ อืดๆเอื่อยๆเกินไปซะด้วยซ้ำนะคะ แต่บางทีต้องบอกว่าบางทีเราอาจจะต้องต้องกระตือรือร้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากหน่อยนะ แฟนเราเขาก็จะได้รู้สึกดีว่าเรายังรักเขาอยู่นะ ไม่ใช่ว่าเราไม่รักนะ เห็นเราเฉยๆเงียบๆนิ่งๆแบบนี้ บางทีคุณไม่ค่อยแสดงความรู้สึกตัวเองอะค่ะ คือบางทีเรารักหรือบางทีเรามีเรื่องน้อยใจหรืออะไรคุณก็ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก เวลาเขาหันมามองคุณเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเออคุณก็อยู่ตรงนี้แต่ว่ามัน มันอาจจะดูอืดๆเอื่อยๆน่าเบื่อไปนิดนึงต้องพยายามหน่อยนะคะ ทำให้มีชีวิตชีวามากขึ้น กระตือรือร้นแสดงความรู้สึกให้มากขึ้นนะคะ อยากดูแลเอาใจใส่เขาก็ดูแลมากๆนะ แบบนี้มันถึงจะแบบเออความสัมพันธ์มันจะได้คืบหน้าไปหน่อยเนาะ อันนี้ตอนนี้เราคิดความสุขส่วนตัวเรามากกว่าหน่อยนะ โอเค ครบแล้วคนเกิดทั้งเจ็ดวันค่ะ ดวงประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พรุ่งนี้มาเช็คดวงกันใหม่นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ